ใจเนอใจห้ามไปก็ยังบอกฟัง เป็นจนดังล้นใจ
กำลังจะไปจ้า จ้าทานให้อร่อยนะ
เสียงเพลงห้องทำทำเพลงออกไป
ฟ้าจ๋า
จ๋า
ไปกินข้าวกับเจ๊ไหมเจ๊หิวแล้วล่ะ
ไปสิคะฟ้ากำลังหิวพอดีเลย
ดีจะได้กินกันให้เรียบเลยนะ
อยากทานอะไรคะ
หมูสะเต๊ะ
ไปด้วยคนได้ไหมครับ
อ้ายคุณทัศเทพ
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วนี่แหมเจอกันทีไรไหว้เจทุกทีเลยอะต่อไปนี้ไม่ต้องไหว้แล้วนะคะเจอายุมากกว่าคุณนิดเดียวเอง
เออแล้วนี่จะไปทานข้าวที่ไหนกันล่ะครับ
ยังไม่ได้คิดเลยล่ะค่ะ
โอ้ตายตายตายฟ้าจ๋าเจ๊เพิ่งนึกได้พอดีเลยเจ๊มีนัดกินข้าวกับกิ๊กนี่นาเจ๊คงไปกินข้าวกับฟ้าไม่ได้แล้วแหละ
อ้าวเจ๊เดี๋ยวสิ ทำไมเห็นผู้ชายดีกว่าน้องล่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วสิ ผู้ชายหายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร คุณทัศเทพค่ะยังไงเจ๊ฝากดูแลน้องสาวเจ๊ด้วยนะคะ
ครับ ได้สิครับ จะให้ผมดูแลตลอดชีวิตเนี่ย ก็ได้นะครับ
ปากหวานนะขอชิมหน่อย
โอ๊ย กิ๊กรอกิ๊กรอ
โอ้ใช่กิ๊กรอเจ๊ไปก่อนลืมอ่ะ
นี่อารมณ์ดีมากเลยนะเพื่อน เชิญครับคุณฟ้า
ค่ะ ว่าไงนะคะคุณชีน่าย้ายออกจากบ้านคุณแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ผมกับชีน่าเนี่ยเราสองคนไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ ความจริงเนี่ยเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ เออ คุณฟ้าครับ เมื่อไหร่ครอบครัวของเราสองคนเนี่ยจะได้มา พบปะพูดคุยสักทีละครับ
คือว่าคุณพ่อคุณแม่ฟ้าท่านไม่อยู่นะคะท่านไปเที่ยวต่างประเทศ
ถ้างั้นเอาไว้ ท่านกลับมาแล้วค่อยนัดกันใหม่นะครับ
คือเวลาคุณพ่อคุณแม่ฟ้าไปเที่ยวนี่นะคะไปนานเลยค่ะอยู่ที่เป็นเดือนเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้ครับ ช่วงนี้ เราจะได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นเนี่ยครับ ดีไหมครับ
ก็ได้ค่ะ ใช่ไงเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ฟ้ากลับมาเมื่อไหร่ ฟ้าจะพาคุณไปเที่ยวบ้าน ฟ้ารับรองเลยนะคะ ว่าคุณทัศเทพเนี่ยจะต้องชอบบ้านฟ้าแน่ๆ
เฮ้ย เป็นอะไรยะทำหน้าตึงเป็นหนังกองไปได้
คนที่บ้านคุณทัดเทพตอนนี้ทุกคนเขาลุกฉันมากเลยนะแก
อ้าวอย่างนั้นก็ดีสิอย่างนี้ความรักของม่านฟ้าเนี่ยก็จะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบไม่มีอุปสรรคอะไรขวางกัน
ใช่ ความรักของม่านฟ้าเนี่ยโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ แต่ความรักของแมซอน ก็กำลังจะมาถึงทางตัน
เฮ้ย นี่แกยังไม่เลิกหึงตัวเองอยู่วะเนี่ย
เออฉันยังไม่เลิกหึงตัวเอง แกคิดดูสิ จะให้ฉันเป็นม่านฟ้าตลอดไปได้ยังไง กลับไปเป็นแมซอนก็ไม่ได้ คุณทัดเทพไม่ได้ชอบอยู่บ้านนอกนั่น สุดคุณหญิงพระอูนก็รังเกียจดูถูกอย่างแกอะไรดี
แล้วอย่างนี้มันจะลงเอยยังไงต่อวะเนี่ย หรือว่า แกจะฆ่าให้แมซอนตายไปจากโลกนี้ซะ
เวอร์เวอร์เวอร์แล้วแก แกจะบ้าเหรอแกแนะนำอะไรฉันทำแบบนี้ได้ยังไงคะเสียสติ
เอ้ย แล้ว แล้วแกจะบอกเขาเมื่อไหร่อะว่าแกเป็นใครอะ
เมื่อถึงเวลา
โอ๊ย ทำไมโลกนี้มันต้องมีการแบ่งชนชั้นกันด้วยเนี่ย เว้ย มานี่มา ไม่รู้ใครจะทำอะไรยังไงก็แก้กันเอาเองก็แล้วกัน ส่วนฉัน ชีวิตนี้ ฉันขอมีอัลบั้มส่วนตัวเป็นของตัวเอง มันเหมือนมีใบประกาศนียบัตร สำหรับชีวิตนี้เลยอะ
เย็นนี้หมูแฮมอยากกินอะไรอ่ะแต่เขาทำให้
แหมเถียนทำอะไรเขากินอ่ะ หมูแฮมก็ชอบทั้งนั้นแหละ
ปากหวานนะเนี่ย นี่เขาไปดูของทางนี้ก่อนนะ
อืมงั้นเขาไปซื้อของใช้ในบ้านกันละกันแล้วเดี๋ยวเขาตามไป เถียน อย่าไปนานนะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
มา มามา มาแด มาแดรอก่อนมาแด มาแดเดี๋ยวก่อน มาแด มาแด ยายไปไหนวะ
คุณเพชรรุ่งไม่สบายมากฉันต้องไปหาเขา
มาสนุกกันดีกว่า
ความกล้ามีที่ ไหนขอซื้อหน่อย ช่วยแบ่งมาสักกำ